สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับที่เรามีติดไว้ในครัวเรือนเรานะครับ ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแม่บ้านหลายๆท่านนะครับ เวลาทำอาหารแล้ว ทำเสร็จก็จะเอาตั้งไว้ที่ชั้นนะครับ ในครัวนะครับ หรือ ตั้งไว้นะครับ ในที่ที่เก็บของเรานะครับ แต่หารู้ไหมว่านะครับ ที่ทำแบบนั้นนะครับผิดนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือ เมื่อเรา ทำอาหารแล้วนะครับ เราเปิดเทไปนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ แล้วนำเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อว่า ถ้าอยู่ในอุณหภูมิความเย็นนะครับ สีแล้วก็กลิ่นรสชาตินะครับ จะไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ข้างนอกครับ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ที่ข้างฉลากนะครับ เขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือ นี่ครับ หลังเปิดใช้งานให้เก็บรักษาในตู้เย็นนะครับ ก็แม่บ้านหลายๆท่านนะครับ ก็ ไม่เคยอ่านนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็มีติด ทุกฉลากครับ นี่ครับ โปรดปิดฝาครอบนะครับ แล้วใส่ตู้เย็นเมื่อใช้แล้วทุกครั้งนะครับ นะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับ ให้แม่บ้านนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เพราะว่า เครื่องปรุงนะครับ ที่เป็นน้ำนะครับ เราสามารถเก็บ ไว้ในตู้เย็นได้ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือ น้ำมันพืชนะครับ นะครับ ที่เหลือเราเก็บไว้ในตู้เย็นเลยครับ เพราะว่า จะทำให้รสชาติ ไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เก็บรักษาได้นานนะครับ นี่ครับ ก็มีเขียนติดฉลากไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าแม่บ้านท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ที่ เก็บไว้ข้างนอกนะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ คอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วย กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ